และในวันนี้มันก็ถึงเวลาของการหาผลยักษ์เพิ่มอีกหนึ่งผลแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาหาผลยักษ์ของต้นที่มีชื่อว่าโคปูคา Copuccino Seed นะฮะหรือว่าจะเป็นตัวของเอ่อเจ้าตำรวจนั่นเองนะครับผมหวังไว้ว่าผมจะได้ต้นตำรวจยักษ์แบบอันใหญ่เบอร์เอฟสักหนึ่งตัวนะครับก็เมล็ดที่ผมมีอยู่เนี่ยตอนนี้มีอยู่สองร้อยสิบสามเมล็ดนะครับเลยเฮ้ยและไอ้นี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามายุ่งไอ้หนุ่มผมจะเปิดคลิป
Leave me alone! Ah! Akira!
และมันก็ถึงเวลาแล้วครับที่วันนี้ผมจะมาทำผลยักษ์ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำผลยักษ์ของต้นที่มีชื่อว่า Copuccino Seed นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวเอ่อเมล็ดเอ่อตำรวจนะครับเป็นเมล็ดในอีเวนต์รอบก่อนนู้นเลยนะครับก็เมล็ดที่ผมเตรียมไว้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเมล็ดนั่นเองนะครับหน้าตาเมล็ดของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ในระหว่างที่ผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปนะครับผมก็ไปลองปลูกมันมาแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้ต้นที่มันใหญ่มานิดหน่อยนะครับก็น้ำหนักอยู่ที่
โอเค
ห้าจุดห้า กิโลกันเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือผลที่ผมเนี่ยปลูกขึ้นมาเองโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับแล้วผมก็ได้เคลียร์ทรงเคลียร์สวนไว้เตรียมปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของ Mango Troll นะครับสำหรับใครที่งงว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์การออกของ Mango Troll ไม่ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับใครที่เข้าใจผิดอยู่ว่ามันโอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะไม่ถูกต้องนะครับโอกาสออกของตัวของ Mango Troll คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้ผมดูจากในวิกิเลยนั่นเองนะครับก็ในวิกิเนี่ยเขาได้มีการเขียนบอกไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าการที่เราเนี่ยจะปลูกตัวของ Mango ปกติแล้วกลายเป็น Mango Troll เนี่ยมันมีโอกาสถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับเขามีการปรับมาแล้วให้มันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีเมล็ด mango เยอะๆก็ลองปลูกดูในช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันออกง่ายแบบง่ายยิ่งกว่าแบบยิ่งกว่าหาฝนอีกนะครับเออก็ลองไปปลูกกันดูนะครับก็ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีตัวของ mango หลายเมล็ดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาปลูกให้ดูด้วยนะครับว่ามันจะได้ตัวของ Mango Troll ยักษ์หรือเปล่านะครับเพราะว่าในไอดีของผมนะตอนนี้เนี่ยมันก็มี Mango Troll ถึงสองต้นกันเลยทีเดียวนะครับเออนั่นแหละก็สำหรับใครที่ดวงดีๆหน่อยนะเปิดได้แบบเปิดเออปลูกได้ตัวของ Mango Troll แบบยักษ์เนี่ยก็จะดีมากเพราะว่ามันจะแบบเออไม่เหมือนใครนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะเหมือนกับคนอื่นก็ไม่เป็นไรนะก็อย่างน้อย damage มันก็เออแรงอ่ะ <laughs> นะครับมา
โอเค
เราก็มาเริ่มปลูกกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะปลูกในช่องนี้นะครับมาปลูกไปให้หมดเลยนะตรงนี้เอ่อซัดเข้าไปเลยครับสามสิบห้าเมล็ดแรกมาดูซิว่าสามสิบห้าเมล็ดแรกของเราเนี่ยจะได้ต้นยักษ์ผลยักษ์เลยหรือเปล่านะครับมา ปั๊บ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 โอเคครบแล้วนะครับแล้วก็กระแป๋งน้ำนะครับไม่ว่าเราจะใช้กระแป๋งน้ำปกติหรือว่ากระแป๋งน้ำพรีเมียมมันไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องของการติดผลยักษ์นะทุกคนเออก็ไม่ว่าจะใช้กระแป๋งน้ำอันไหนก็ตามมันก็เปอร์เซ็นต์ในการเอ่อทำผลยักษ์เนี่ยมันก็เท่ากันหมดนะครับเอาง่ายๆก็คือมันอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะครับเออมา
Okay.
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะทำการรดน้ำวงนี้แล้วกันนะครับนี่รดไปเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มจากวงนี้ก่อนนะครับก็สิ่งที่ผมหวังไว้คือเจ้าต้นนี้เนี่ยหนักสักสิบกิโลนะครับจะดีมากๆเพราะว่าสิบกิโลเนี่ยมันก็จะใหญ่แบบใหญ่เบอเอฟเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเอ่อไม่ได้ตัวสิบกิโลอย่างน้อยๆเนี่ยผมก็ได้ตัว ห้าจุดห้า กิโลมาแล้วนะครับอ่ะโอเคครับลดไปเลยปั๊บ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 เซตแรกของเรานะครับมันก็จะกระจายกันแบบว่าใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอันไหนมันไม่ใหญ่เนี่ยผมก็จะทำการโละทิ้งเลยหรือว่าขายทิ้งไปเลยนั่นเองนะครับทุกคนมาเซตแรกโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ไม่มีอันไหนใหญ่เลยครับมีติด diamond มาอันนึงนะครับแล้วก็ติด glow มาด้วยอีกอันนึงนะครับโอเคก็สำหรับตัวพวกนี้ก็คือโละทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ใช้งานมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะมันไม่ใหญ่แล้วก็ ดี พี เอส มันน้อยนะครับเออคือผมเนี่ยไม่ได้ต้องการ ดี พี เอส ที่มันน้อยแบบนี้นะครับขายไปให้หมดเลยเคลียร์กระเป๋าไปให้หมดเลยปั๊บโอเคแล้วหลังจากนี้นะครับผมก็จะปลูกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับนี่ก็ปลูกในพื้นที่ที่มันว่างนะครับเออ Brainrot มันเดินเหยียบมาแล้ว <laughs> อ่ะโอเคน่าจะครบหมดแล้วนะครับครบหรือยังอ้าวยังไม่ครบว่ะทุกคนตรงนี้ตรงนี้โอเครอบนี้ครบแล้วนะครับรอบนี้จะย้ายมาที่ฝั่งนี้บ้างนะครับมาดูกันว่าฝั่งนี้เราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่านะครับผมก็จะรดน้ำไปเลยปั๊บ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  ขอแค่สิบกิโลต้นเดียวนะครับถือว่าเรา complete แล้วสำหรับการทำผลยักษ์ของต้นต้นนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอ้โห โอ้โหฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้มาฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ คือผมอยากเห็นความยักษ์ความใหญ่ของมันแค่นั้นเลยเออขอให้ได้เห็นสักทีอยากเห็นอยากได้จริงๆนะครับลดไปครับ ปั๊บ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 ใกล้โตแล้วครับอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ เฮ้บมันจะค่อยๆทยอยโตขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เออ แต่น้องเนี่ย damage ไม่ค่อยดีเลยนะถ้ามันเป็นตัวที่มันไม่ได้ใหญ่นะครับมาอันนี้เซตที่สองเซตที่สามแล้วดิอันนี้น่าจะเซตที่สามแล้วนะครับเซตที่สามก็ยังไม่มีตัวใหญ่ให้ผมเห็นเลยนะครับโอเคก็ตัวพวกนี้เราก็จะเก็บมาให้หมดเลยแล้วกันนะครับโละทิ้งให้มันหมดเลยเออ ไป โละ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 ให้หมดโละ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 ให้หมด
A few moments later.
โอ้จะบ้าตายมันจะไม่มีผลยักษ์ให้ผมจริงๆเหรอโอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ยนี่มันมีแต่ตัวเล็กอุ้ยโอ้โหอันนี้ใหญ่หน่อยนะครับใหญ่นิดหน่อยแต่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับสิ่งที่ผมต้องการคือต้องการตัวที่มันใหญ่แบบใหญ่มโหฬารนะครับ เออตัวนี้กี่กิโลเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับว่าตัวนี้กี่กิโลตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดหก กิโลครับแสดงว่าน้ำหนักน้อยกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับเออก็เดี๋ยวขายทิ้งเลยนะครับเพราะว่าคือผมไม่ได้ใช้มันอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวที่มันเล็กกว่าตัวที่ผมมีอยู่นะครับคือผมจะเก็บไว้เฉพาะตัวที่มันใหญ่ที่สุดประมาณนั้นนะครับ อ่ะเก็บมาครับ ติดสถานะก็ไม่ติดเออถ้าเกิดว่าได้ตัวใหญ่แล้วติดสถานะด้วยเนี่ยเอออันนั้นน่ะน่าเก็บอยู่นะครับ อ่ะเก็บมาครับ อืม โอเคค่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆเป็นตุ่นเลยนะฮะตอนนี้มีเมล็ดอะไรมาขายไหมไม่มีโอเค มาครับปลูกกันต่อครับแปดสิบเมล็ดโอ้ติดทองครับแต่ไม่ได้ติดแบบความใหญ่นะครับ โอเคปลูกมา ปลูกมาก่อน เพิ่มเพิ่ม เพิ่มอุ้ยโอ้โหตกใจนึกว่าแบบว่ามันติดสถานะอะไรโอเคไม่ติดสถานะนะครับอ่ะเก็บมาแล้วเราก็ปลูกต่อครับเก็บมา เพิ่ม เก็บมา เก็บสิพี่ เฮ้ยโอ้โหเก็บยากเก็บเย็น อ่ะโอเคขายทิ้งก่อนแล้วกันนะครับเคลียร์กระเป๋าก่อนฮึบ อ่าเคลียร์กระเป๋าเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยมาเก็บมันนะครับแล้วเราก็ปลูกไปต่อครับโอ้โหเมล็ดเราไปไวมากอะทุกคนแป๊บเดียวผมเหลืออีกเพียงแค่ห้าสิบแปดเมล็ดเท่านั้นนะครับซึ่งห้าสิบแปดเมล็ดนี้ถ้ามันไม่ได้นี่เอ่อแทบร้องไห้เลยนะฮะโอ้โห ยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นรูปเป็นร่างเลยครับเออโอ้โห พี่ พี่จะไม่ต้นยักษ์ต้นใหญ่ให้ผมสักอันเลยอ๋อคือมีมีตั้งเยอะมีตั้งร้อยกว่าเมล็ดอ่ะโอ้โหร้อยเมล็ดไม่ได้ผลยักษ์เลยครับ แย่จัด แบบนี้แย่จัด โอเคลดไปครับลดไป ผลยักษ์มาหน่อยไหมขึ้นมาหน่อยไหมโอ้ ไม่ใหญ่เลยไม่มีอันไหนใหญ่เลยโอ้ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อือหืออือหืออือหือเกลือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเก็บมาเลยครับทุกคน มาครับเก็บมาเก็บมาเกลืออีกแล้วครับเราเกลือไม่หยุดเลยครับรอบนี้ผมว่าผมเกลือแน่เลยว่ะทุกคนเออมันไม่ใหญ่อ่ะ อ่ะเก็บมาครับ มันไม่ยอมใหญ่ให้เราก็ต้องขายมันทิ้งนะฮะ โอเคปั๊บ ปั๊บ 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 มาขายทิ้งนะครับอีกหนึ่งล็อตไปอีกหนึ่งแล้วนะฮะก็เหลืออีกเพียงแค่ห้าสิบแปดเมล็ดเท่านั้นนะครับเราก็ปลูกกลับไป ปลูกกลับไปปลูกเข้าสวนกลับไปที่เดิมเลยนะครับนี่ปลูกเข้าไป ปลูกเข้าไปปลูกเข้าไป โอเค โอเค โอเคอ่ะฮะโอเคครบนะครับแล้วเราก็รดน้ำไปอันนี้จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าผมเหลือเพียงแค่สามสิบสามเมล็ดเท่านั้นซึ่งถ้าสามสิบสามเมล็ดนี้ไม่ได้ก็แสดงว่าวันนี้เราคือได้เกลือนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะมาดูซิว่าผมจะเกลือหรือว่าจะปังนะฮะ
โอเค
โอเค มาลดไป ลดเข้าไป โอ้โหแต่เกมมันค่อนข้างหน่วงเลยนะทุกคนตอนแรกอ่ะคือเกมมันไม่ได้หน่วงขนาดนี้นะเท่าที่ผมแบบเคยเล่นแบบตั้งแต่เล่นมาแรกๆเลยรู้สึกอัปเดตในรอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหน่วงเลยนะครับ เอออ่ะผุดมาแล้วครับตอนนี้ยังไม่มีอันไหนที่แบบมันดูแบบยักษ์ใหญ่เลยนะฮะโอ้โอ้ เอาดีๆ โอ้โหติดธงติดทองมานะครับเออเอาเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการลดล็อตนี้ให้มันโตแบบทั่วสวนก่อนแล้วกันนะครับอ่ะลดไปครับ ลดเข้าไป เพิบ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  เพิบเพิบ ทุกคนเห็นไหมครับว่าไอ้พวกตัว Brainrot ของผมตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นพวกตัวแบบตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันตีไม่ตายแล้วนะครับเพราะว่า Brainrot เลือดมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องหาพวกตัวยักษ์ๆเอามาเสริมในสวนของผมนั่นเองนะครับเนี่ยนี่แหละคือเหตุผลที่ผมจะต้องมาหาตัวยักษ์โอเคแล้วมันก็ไม่ติดเลยโอ้ โอ้จะบ้าตายไม่ติดเลยโอ้โหเก็บมา เก็บไม่หมดเลยโอ้โหเซตนี้เป็นเซตที่เกลือที่สุดแล้วนะครับมีติดสถานะก็จริงนะครับแต่สถานะพวกนี้ไม่ได้จำเป็นเลยนะครับในเมื่อมันไม่ใหญ่เนี่ยต่อให้มันติดสถานะไปเนี่ย ดี พี เอส มันก็ไม่ได้เยอะนะครับอืม มาครับเก็บมา โอเค ดี พี เอส หมื่นแปดพัน ไม่เอานะครับเราต้องการ ดี พี เอส ที่มันแบบว่า สามหมื่น up สี่หมื่น up ห้าหมื่น up อะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นถึงจะแบบโอเคนะครับ ขายทิ้งไปไปให้หมดไปหมดกระเป๋านั่นแหละอ่ะมาครับสามสิบสามเมล็ดสุดท้ายดูซิว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ ปลูกไป ปลูกไปปลูกไปเฮิบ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 โอเคเหลืออีกหนึ่งเมล็ดสุดท้ายครับทุกคนไม่มีเมล็ดอะไรมาขายด้วยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลดตรงนี้ให้มันโตก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเราจะได้ปลูกอีกหนึ่งเมล็ดสุดท้ายให้มันจบๆไปนะครับเรียบร้อยครับเกลือโอเคแล้วก็หนึ่งเมล็ดสุดท้ายครับปลูกลงไปเลยอ่ะ ลองขายดูนะครับรอบนี้ปั๊บอ่ะแล้วรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้กระแป๋งพรีเมียมให้ดูนะครับว่ากระแป๋งพรีเมียมเนี่ยมันดีกว่ากระแป๋งปกติหรือว่ามันจะมีโอกาสทำให้ติดผลยักษ์ง่ายกว่ากระแป๋งปกติหรือเปล่านะครับมา เราก็ลดลงไปเลย โอ้มีติดทองแล้วนะครับหนึ่งอัน แต่ยังไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ สิ่งที่ผมต้องการคือความใหญ่และติดสถานะด้วย หรือว่าจะเอาแค่ความใหญ่เฉยๆมาก็ได้นะครับ ยังไงดี โอ้
โอ้โห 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 โอ้โห
อ๋อ อุ้ยเฮ้ยอันเนี้ยใหญ่นะครับ แต่แบบมันไม่ติดสถานะ โอ้ เศร้าเลยอ่ะเอ้ยแต่ก็ยังดีมันก็ยังใหญ่นะครับ มันใหญ่กว่าปกตินะครับ มันใหญ่กว่าที่ผมมีอยู่อีกมั้งเออเดี๋ยวต้องเอามาลองเทียบกันดูนะครับ ว่ามันใหญ่กว่าหรือเปล่านะครับเออหนึ่งร้อย สองร้อยกว่าเมล็ดนี่มันได้ต้นหนึ่งนี่ก็ผมมองว่าน่าจะคุ้มแล้วนะเอออ่ะอ่ะอ่ะโอเครดน้ำต้นไม้ให้มันโตให้หมดโอ้ยอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับแต่น้ำหนักดูท่าน่าจะไม่ได้ดีมากนะครับ โอเค ลดไปครับ เพิ่ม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 ต้นนี้ต้นสุดท้าย โชว์หน่อยไหมนั่นแหละเรียบร้อยครับเกลือครับโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บพวกต้นอื่นๆมาก่อนนะครับแล้วผมก็จะเหลือไว้แค่เฉพาะพวกไอ้พวกตัวใหญ่ๆนะครับอืมเก็บมาเลยครับ เก็บมา เก็บมา เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด ไม่มีอันไหนที่แบบว่ามันเป็นตัวยักษ์แล้วติดสถานะเลยเหรอเศร้าเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ <laughs> อ่าเก็บมาครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมดเอ๊บ เก็บมา เอ่อมันจะเหลือตัวที่มันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์สล็อตเคลียร์กระเป๋าก่อนแล้วกันนะครับเคลียร์ไปเลยปั๊บ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะมาเช็คน้ำหนักตัวนี้นะครับมาดูกันว่าน้ำหนักตัวนี้จะมากกว่าเจ้าตัว ห้าจุดห้า เอ่อกิโลอุ๊ยเดี๋ยวนะ มันมากกว่าวะทุกคนผมว่ามันน่าจะมากกว่าวะ <laughs> ดูความแบบดูความวัดไซส์ดิทุกคนขนาดตัวมันแตกต่างกันมากเลยนะเออมาดูกันว่าผมได้ทั้งหมดกี่กิโลนะครับสำหรับตัวตัวนี้นะฮะเฮ้บขอละสักสิบโลจะดีมากๆนะครับปั๊บ กี่กิโลเอ่ย ฮะอยู่ไหนอะ เอ้า เดี๋ยว อ๋ออ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตัวนี้ครับน้ำหนักอยู่ที่ หกจุดสาม กิโลครับทุกคนนี่เป็นตัวที่ใหญ่กว่า ห้าจุดห้า เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ขนาดตัวเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่นะเออทำเป็นเล่นไป เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บไว้นะครับแล้วก็ตัวนี้กี่กิโลเช็คก่อนปั๊บตัวนี้ตัวนี้น้ำหนัก สี่จุดแปด กิโลนะครับเออก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาไปแจกคนข้างบ้านแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเขาอยู่หรือเปล่านะครับเพราะถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะได้ตัวตัวนี้ของผมไปนะครับมาดูซิว่าข้างบ้านของผมเนี่ยเขาอยู่ไหมนะอ่ะ เอาไหมไอ้หนุ่มอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่ แกก็ได้ไปแต่ถ้าไม่อยู่แกก็อดนะครับน่าจะอดนะคนนี้แล้วก็คนนี้ล่ะคนเนี้ยอยู่ไหม คนนี้อยู่ไหม คนนี้ก็เหมือนจะไม่อยู่อีกแล้วนะครับ เอ้ย อ้าว อยู่ว่ะ โอเค ได้ไปนะครับ <laughs> เออ นั่นแหละ อันนี้ก็ถือว่าผมแจกเลยแล้วกันนะครับทุกคน อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วที่เหลือเราก็จะทำการโละทิ้งเลยนะครับ โอเค โละไปเลยนะฮะ ไป ขายให้หมดกระเป๋าไปเลยนะครับ แล้วผมจะทำการจัดสวนใหม่สักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ผมขออนุญาตทำสวนผมใหม่แป๊บหนึ่งนะ เออ เพราะว่าคือสวนผมเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าผมเนี่ยจัดสวนตัวเองเป็นยังไงนะครับ ขออนุญาตเลย และเรียบร้อยครับ ผมก็ได้จัดสวนผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าสวนของผมตอนนี้เนี่ยคือมันรกมาก <laughs> ไม่รกได้ไงอ่ะทุกคนดูแต่ละตัวที่ผมมีดิ ไม่ว่าจะเป็นตัวของโกโก้ที่ผมเพิ่งได้มายักษ์นะครับ ก็เรียกว่ายักษ์ได้ไหมก็เรียกได้นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันเกินกว่า ห้ากิโลเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็เรียกว่าใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ mango ตัวของ tomato ตัวของต้นไม้กินคน มี King Lemon ติด glow ที่มันใหญ่กว่าปกติด้วยนะครับ แล้วก็จะมี Tomato Troll นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยก็คือรถถังยักษ์นะครับที่ผมมีอยู่นะครับ ผมดันแบบไปปลูกเล่นๆแล้วมันก็ได้มานะครับ แต่แน่นอนว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาหาให้มันใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถทำได้ใหญ่มากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับ ก็เพราะว่าตัวของโกโก้แทงนะครับ หรือว่าตัวเจ้ารถถังเนี่ยผมมีเมล็ดมันถึง สองร้อยสิบแปด เมล็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะปลูกเล่นๆไปเรื่อยๆก่อนจนกว่ามันจะเหลือประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมล็ด แล้วก็จะมาปลูกให้คุณผู้ชมได้ดูอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ ว่าผมเนี่ยจะสามารถทำได้ใหญ่กว่าที่ผมมีอยู่ณตอนนี้หรือเปล่านะครับ ก็รถถังที่ผมมีอยู่ณตอนนี้เนี่ยมันมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลครับ เป็นน้ำหนักที่ผมว่าเอ่อผมทำได้มากที่สุดแล้วเท่าที่จะมากได้นะครับ ถ้าเทียบกับเจ้า tomato ต้นนี้นะครับ tomato ต้นนี้ก็หนักอยู่นะครับ อันนี้ก็ สิบเอ็ดจุดสอง เหมือนกันเห็นไหมเออ ก็มันมีหลายต้นนะครับที่ผมเนี่ยทำเกิน สิบ กิโลได้นะครับ แล้วก็เอ่อผมอยากได้แบบพวกต้นพวกแบบที่มันยิงแรงๆแล้วมันใหญ่กว่านี้อ่ะ เออ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถทำติดหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าทำติดเนี่ยคือสวนผมมันก็จะกลายเป็นว่าแรงเข้าไปอีกดีเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็สวนผมตอนนี้ให้เงินวินาทีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านต่อวินาทีนะครับ แต่อันนี้คือผมเอามังกรออกเพื่อทุกคนครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมใส่มังกรกลับเข้าไปใหม่เนี่ยทุกๆคนก็จะได้เห็นความ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะทุกคนคือผมมองไม่เห็นว่า <laughs> อ่า ตรงนี้นะครับ เออ ผมเอามังกรกลับเข้าไปใหม่นะครับ ส่วนผมก็จะให้เงิน แปดสิบสอง ล้านต่อวินาทีนั่นเองนะครับ อันนี้คือ full set ของผมแล้วนะครับ และในคลิปอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำสวน หนึ่งร้อย ล้านให้ดูกันนะครับ ก็ ทำผลยักษ์ให้มันเสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำสวนหนึ่งร้อยล้านให้ดูนะครับมาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถเร่งสวนของผมเนี่ยไปถึงหนึ่งร้อยล้านได้หรือเปล่านะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็รอติดตามกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบาย Nimo Shop ทุกสิ่งที่คุณต้องการใน Grow a Garden ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่คลาสต่างๆใน เก้าสิบเก้า วัน และอาวุธเทพต่างๆใน Hunty Zombie อ๋อและยังมีบริการ gift game pass ใน map ต่างๆด้วยนะ gift ได้ทุก map ที่ gift ได้เลย กดที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับ